สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดคณิกาผลนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยได้ยินชื่อนี้มาบ่อยแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้มาไหว้นะคะ วันนี้เราจะพามาแบบมามูกันที่นี่มาดูว่ามาไหว้ที่เนี่ยจะต้องมีเคล็ดลับยังไง เตรียมของยังไง มีทริคยังไง ต้องไหว้จุดไหนบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ พอมาถึงวัดนะคะ อันนี้เป็นจุดแรกหลังจากที่จอดรถแล้ว อันนี้ก็คือจะเป็นจุดแรกที่เราจะไหว้กัน เป็นอุโบสถใหญ่นะคะ คือหลวงพ่อทองคำ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในนะคะ หลังจากที่เราไหว้หลวงพ่อทองคำเสร็จเป็นจุดแรกนะคะ จุดต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะพาไป วิหารข้างๆนะคะ เป็นวิหารเก่าแก่ แล้วก็จะมีหลวงพ่อนะคะ เขาเรียกว่าหลวงพ่อองค์ดำเนี่ยประดิษฐานอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปกราบกันที่จุดต่อไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นจุดที่สองหลังจากที่เราไหว้พระประธานนะคะ หลวงพ่อทองคำข้างในเสร็จ จุดที่สองที่แนะนำเมื่อสักครู่นี้ก็คือจะเป็นวิหารเก่าแก่นะคะ ที่มีพระประธานหลวงพ่อองค์ดำอยู่ข้างใน เขาบอกว่าเป็นพระประธานที่เก่าแก่แล้วก็โบราณมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ โอเค ตามมาเลยค่ะ วันนี้แบบคนคนมาค่อนข้างเยอะ ลองเข้าไปข้างใน ค่ะ เข้ามาข้างในนะคะ อันนี้ก็มีคนไหว้เดี๋ยวเราหามุมนั่งรอก่อน โอเค หลังจากที่เสร็จจุดที่สองแล้วนี่จะเป็นจุดที่สามอยู่หน้าทางเข้าวัดเลย เลี้ยวรถเข้ามาขวามือก็คือจะเจอเลย ตรงนี้นะคะ อย่างที่บอก ก็คือจะอยู่ตรง ทางเข้าวัดเลย เข้ามาก็คือจะเห็นหลวงพ่อโสธรกับหลวงพ่อโตนะคะ อยู่ข้างหน้า เมื่อกี้แอบถามเจ้าหน้าที่ข้างหลังเขาบอกว่าให้ สามารถหยิบธูปในกล่องไหว้ได้เลย ใช้ธูปสามดอก แล้วก็ไหว้ขอพรได้เลย เดี๋ยวเรารอไหว้ ไปกันต่อค่ะ จุดต่อไปก็คือหลังจากที่ไหว้พระประธานพระพุทธรูปทั้งสามจุดเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือจะเป็นแบบไฮไลท์ของเราแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปซื้อของไหว้ย่าแฟงนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ เป็นชุดไหว้คุณย่าแฟง มีให้ บูชานะคะ ทำบุญกับทางวัด จุดนี้นะคะ เป็นจุดที่ให้คนเดินเข้ามาเพื่อซื้อชุดไหว้ย่าแฟงนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็เครื่องหอม รวมถึงอาจจะมีสร้อยมุกด้วยหนึ่งเส้นนะคะ สามารถเลือกสีได้เลยว่าจะ ใช้สีไหน เดี๋ยวเข้าไปข้างในไปไหว้กันค่ะ
สำหรับจุดนี้ เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของที่นี่เลยค่ะ เพราะเป็นสถานที่สำหรับไหว้ย่าแฟง ซึ่งถ้ามาถึงวัดแล้วนะคะ เราสามารถไหว้ขอพรได้ทั้งสองจุดเลยค่ะ จุดแรกนะคะ คือศาลย่าแฟง จะตั้งอยู่บริเวณด้านหลังกำแพงวัดค่ะ เราสามารถเดินเข้ามากราบไหว้ขอพรได้ตลอดเลยค่ะ ส่วนจุดที่สองนะคะ คือรูปปั้นจำลองของย่าแฟง จะตั้งอยู่ภายในวิหารหลวงพ่อองค์ดำ หากใครต้องการเข้ามากราบไหว้เนี่ย แนะนำว่าให้มาช่วงกลางวันดีกว่า เพราะว่าวิหารเนี่ยจะปิดหลังหกโมงเย็นค่ะ จุดนี้นะคะ ถือเป็นไฮไลท์สำคัญที่พลาดไม่ได้เลย เพราะเชื่อกันว่าถ้าใครได้มาขอพรที่นี่เนี่ย ส่วนใหญ่ก็มักจะสมหวังแทบทุกคนเลยล่ะค่ะ
นี่ปะ สีแดงเท่านั้น ดีไหมอะสีแดงเนาะ เมื่อกี้ลืมลืมบอกไปบอกว่านอกจากดอกไม้ธูปเทียนเครื่องหอมเครื่องสำอางใดๆก็คือจะมี หมากพลู ที่จะให้ย่าแฟงด้วยนะคะ หลังจากที่ขอพรอธิษฐานเสร็จเรียบร้อยนะคะ ปักธูปเสร็จ อันนี้ก็คือเป็นเครื่องหอมชุดดอกไม้ธูปเทียนเครื่องหอมต่างๆที่เราซื้อมาถวายนะคะ ก็ นำมาวางตรงนี้เลย อย่างเครื่องหอมก็คือต้องเปิด แล้วก็วางไว้ในถาดที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำอบ ส่วนฝั่งขวามือจะเป็นน้ำแดงนะคะ อันนี้แล้วก็เปิดฝาเหมือนกัน แล้วก็ วางไว้ในถาดที่เขาเตรียมให้ ส่วนดอกไม้ อ่ะเดี๋ยวเราถวายเครื่องสำอางที่เราซื้อมาก่อน ดอกไม้ เครื่องสำอางแล้วก็สร้อยมุก อันนี้เดี๋ยวนำไปวางไว้ข้างบนนะคะ ชุด ทุกอย่างก็คือจะวางตามจุดที่ เขาจัดเตรียมไว้ให้ทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะแล้วจุดนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นจุดไฮไลท์สำคัญเลยก็ว่าได้นะคะซึ่งก็จะมีพระประธานในวิหารเหมือนกันแล้วก็ฝั่งตรงข้ามของพระประธานนี่เลยที่เรามองเห็นอยู่ด้านหลังนะคะจะเป็นรูปปั้นจำลองของย่าแฟงนะคะคนส่วนใหญ่เนี่ยที่จะเข้ามาไหว้ตรงนี้เนี่ยเขาบอกมาว่าเป็นจุดที่ไหว้ขอแล้วก็ได้จริงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานความรักโชคลาภอะไรต่างๆก็ตามสำหรับทริคสำคัญนะคะในการขอย่าแฟงเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยนะคะก็คือให้เราตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็สื่อสารนะคะโดยการมองตาย่าแฟงค่ะแล้วก็อธิษฐานตามคำขอได้เลยอยากขออะไรให้ขอ ขอตามที่เราตั้งใจไว้ได้เลยนะคะแล้วก็หลังจากที่เราขอเสร็จเนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือให้บอกกับย่าว่าเรานะคะจะสวดมนต์ให้นะคะโดย บทสวดที่แนะนำให้สวดให้ย่าแฟงนะคะก็คือบทธรรมจักรค่ะหลังจากที่ขอพรนะคะไหว้ย่าแฟงเสร็จแล้วจุดที่สี่เนอะที่จะเดินอ้อมโบสถ์มานะคะต่อไปเราจะเป็นจุดสุดท้ายจุดที่ห้าที่เขาบอกว่า เมื่อกี้แอบถามมาเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่คือจะมาขอพรกับอาม่าซึ่งอยู่ติดติดกันเลยค่ะข้างหลังย่าแฟงขอโชคลาภเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในเป็นยังไงค่ะ ชืบถึงแล้วนะคะคือติดกันเลยอ่ะหมายถึงว่าอยู่ติดกับศาลย่าแฟงเลยแต่ว่าเดินอ้อมกำแพงมานิดนึงเข้ามาข้างใน ไม่มีอะไรมากค่ะเดินเข้ามาคือจะเจอเลยเป็นศาลเล็กๆตั้งอยู่นะคะศาลของอาม่า ชื่อว่า หัวน้อยม่า เป็นเป็นอาม่าที่เขาบอกว่าถ้ามาแบบไหว้ย่าแฟงแล้วอ่ะก็คือห้ามลืมมาไหว้ตรงนี้เลยแบบขอพรเสี่ยงโชคขอโชคลาภกันเมื่อกี้แอบถามพี่คนขายลอตเตอรี่บอกว่าคนมาขอแล้วก็ถูกแบบติดกัน เจ็ดแปด งวดเลยก็มี ลองดูค่ะ ขอพรเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราตรงนี้จะมี เซียมซีแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ล้วงไข่ล้วงไข่ตัวเลขนะคะเดี๋ยวเราล้วงไข่กันก่อน เราค่อยเซียมซี ให้ดู เจ็ด ขนลุกอะ เลขเดียวกันเลยอะ เมื่อกี้เนี่ย แล้วนี่นะคะก็เป็นจุดสุดท้ายที่เราเพิ่งเข้ามาไหว้กันเสร็จนะคะ ด้านหลังก็คือเป็นอาม่าหัวน้อยมาที่บอกว่าถ้ามาไหว้ที่วัดคณิกาผลแล้วมาขอพรกับย่าแฟงแล้วก็คือเป็นจุดที่เราแบบพลาดไม่ได้เหมือนกันเป็นจุดสุดท้ายที่คนส่วนใหญ่ก็คือมาขอโชคลาภอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็อันนี้ถือว่าวันนี้เราไหว้ครบแล้วทั้งห้าจุดนะคะ สำหรับใครที่อยากจะมาไหว้ที่วัดคณิกาผลนะคะ ที่นี่ก็คือเดินทางไม่ยากแล้วก็เข้ามาถึงก็คือสามารถเดินไหว้ตามจุดต่างๆได้เลย หาไม่ยากแล้วก็ค่อนข้างสะดวกไม่ซับซ้อนก็สามารถมาตามได้เลยค่ะ